คุณเชนครับ มีคนกังวลว่าการกินผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมันมีสารเคมี คุณเชนช่วยแถลงไขหัวข้อนี้หน่อยครับ
ได้เลยครับ ก็การปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะครับเป็นการให้แร่ธาตุผ่านระบบน้ำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทั่วโลกนะได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามันสะอาดมากๆครับ อย่างเช่นมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องแมลง ไข่พยาธิหรือว่าสิ่งปนเปื้อนต่างๆนะครับ ทีนี้สิ่งที่คนกลัวกันเนี่ยเขากลัวว่ามันเลี้ยงด้วยปุ๋ยเคมี ต้องเข้าใจก่อนว่าปุ๋ยไฮโดรโปนิกเนี่ยมาจากไหน เอ็น พี เค นะฮะที่เราผสมในน้ำเนี่ยหรือที่เคยเห็นกันว่าปุ๋ย เอ บี นะครับจริงๆมันเป็นธาตุหลักธาตุรอง ปุ๋ยเหล่านี้เนี่ยประเทศไทยนำเข้าจากยูเครนครับเพราะว่าประเทศยูเครนเขามีเหมืองแร่ครับ เอ็น พี เค เนี่ยมาจากเหมืองฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเป็นในรูปแบบแร่ธาตุซึ่งละลายน้ำได้แล้วก็สามารถให้กับพืชได้ ทั่วโลกนะเขาจะเรียกกันว่า minerals salts แร่ธาตุแต่เมืองไทยกลับกลายเป็นถูกตั้งชื่อว่าปุ๋ยเคมีนะเลยอาจจะเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแร่ธาตุเหล่านี้เนี่ยจริงๆมันก็เป็นชื่อเรียกทางเคมี อย่างเช่นน้ำเปล่านะครับ เอช ทู โอ ไดไฮโดรเจนมอนอกไซด์ก็คือเคมีนะครับออกซิเจนนะครับ โอ ทู ที่เราหายใจก็เคมี ซึ่งกลายเป็นว่าพอไปนิยามแร่ธาตุไฮโดรโปนิกว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยคนบางคนก็จะอาจจะเข้าใจผิดนะเข้าใจว่ามันเป็นเคมีอันตรายเหมือนเป็นยาฆ่าแมลง หรือว่าเป็นเคมีสังเคราะห์แบบเป็นพิษ ห้ามเข้าร่างกายไม่ธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะจริงๆพวกนี้มันมาจากเหมืองธรรมชาตินะฮะครับ
สรุปแล้วไฮโดรโปนิกปลอดภัยครับ